สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึงนะครับกับ Product จากทาง iSuper นะครับ เหมือนผมจะไม่ได้รีวิวหูฟังจาก iSuper นานมากนะ รวมถึง Product อื่นๆด้วยนะครับ น่าจะเกินปีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมัดรวมหูฟังทั้ง สอง รุ่นนะครับ เป็นการมัดรวมภายในคลิปเดียวเช่นเดิมครับ ตัวแรกนะครับก็คือ iSuper EvoBuds Clear นะครับ นี่คือหูฟังโปร่งใสในราคา ห้าเก้าเก้า เท่านั้นครับ สวยมากๆครับ ตัวที่สองครับก็คือ iSuper Sound Activ นะครับ มันเป็นหูฟัง Air Conduction นะครับ ก็คือเราไม่ต้องใส่เข้าไปในหูนะครับ แค่เกี่ยวไว้ด้านนอกแบบนี้ก็สามารถที่จะฟังเพลง สามารถที่จะคุยสนทนาได้ในราคา แปดเก้าเก้า ทำราคามาได้ดีมากๆครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ วันนี้ผมขอเริ่มจากตัว EvoBuds Clear ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันโดดเด่นจริงนะครับ ตัวเคสเป็นพลาสติกใสแบบโปร่งแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแท่นชาร์จชั้นในเนี่ยก็ใช้งานดีไซน์แบบลอยตัวเหมือนกับว่ามันลอยอยู่จริงๆนะครับ บอกเลยว่าโคตรกิ๊บเก๋เลยครับ ห้าเก้าเก้า ซื้อมาเป็น prop ตกแต่งวางบนโต๊ะ วางบนชั้นวางนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ ภายในกล่องเนี่ยเขาจะแถมสติกเกอร์มาให้เราด้วยนะครับ เราสามารถที่จะตกแต่งตัวเคสน่ารักน่ารักได้เต็มที่เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากที่จะไปไกลมากกว่านั้นเหมือนกับของผมนะครับ เราสามารถที่จะถอดแท่นชาร์จข้างในออกมา paint ได้เลยนะครับ เขายึดเอาไว้ด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ เราสามารถที่จะวาดรูประบายสีนะครับ แต่งสีแต่งแต้มจินตนาการของเราได้เต็มที่นะครับ นั่นก็แปลว่าหูฟังตัวนี้จะเป็น Limited Edition ที่เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วพอ paint เสร็จแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าทวีคูณความน่ารักความสวยขึ้นไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ห้าเก้าเก้า ซื้อมาเป็น prop ตกแต่งก็คุ้มแล้วครับ ที่ด้านล่างจะเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ แล้วเขาแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ แล้วขนาดของมันเนี่ยเล็กมากๆนะครับ โค้งมนพกพาสะดวกมาก ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงสบายๆไม่เป็นภาระเลยครับ เมื่อเราเปิดฝานะครับ ไฟสถานะโลโก้ iSuper ก็จะติดขึ้นมานะครับ ราคานี้มีไฟมาให้ด้วยเอาสิครับ หูฟังเป็นหูฟังแบบ Earbuds นะครับ มาในดีไซน์ที่คุ้นเคยนะครับ ตัวก้านค่อนข้างเล็กนะครับ สั่งงาน gesture ผ่านการแตะเป็น Touch Panel ตรงนี้นะครับ การชาร์จไฟจะชาร์จผ่านตัว connector ตรงนี้นะครับ งานประกอบอาจจะไม่ได้เนี้ยบมาก ตรงรอยประกบอะไรเนี่ยอาจจะมีไม่เรียบไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่านี่คือราคา ห้าเก้าเก้า ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าเกรดของวัสดุเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้ตั้งความคาดหวังอะไรนะครับ คือมันก็พลาสติกแบบทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นพลาสติกที่แบบพลาสติกพลาสติกนะครับ ไม่ได้จับแล้วแบบว่าเป็นพลาสติกที่ดูราคาแพง หรือว่าทำให้ดูเป็นหูฟังที่แบบมีราคาอะไรครับ ทั่วไปเลยครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะราคาถูก แต่ว่ามาตรฐานการกันน้ำเนี่ยไม่ได้แพ้ตัวแพงๆเลยนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ กันพวกละอองน้ำฝนตกปรอยๆได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นใส่อาบน้ำหรือว่าใส่ว่ายน้ำครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นหูฟังราคาถูกนะครับ แต่ว่า gesture การสั่งงานเนี่ยให้มาครบไม่แพ้ตัวแพงๆเลยนะครับ การสั่งงานเนี่ยใช้การแตะแต่ว่าเราทำมือเป็น posture ในการบีบไปเลยสะดวกกว่าครับ คือด้วยความที่ตัวก้านเนี่ยมันเป็นทรงกระบอกนะครับ การบีบไปเลยเนี่ยสะดวกกว่าจริงๆนะครับ ส่วน gesture เนี่ยให้มาครบนะครับ ทั้งเล่นเพลงหยุดเพลง เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า ย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับ รับสาย วางสาย ตัดสายนะครับ เรียก assistant เปิดปิด game mode นะครับ แต่ว่าคำสั่งไหนสั่งงานยังไงเนี่ย วันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรายังมีหูฟังอีกรุ่นหนึ่งรอเราอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ รวมถึงในคู่มือบอกไว้ละเอียดแล้วนะครับ แต่ว่า gesture ของเขาเนี่ยก็มีจุดที่ผมไม่ชอบเหมือนกันนะครับ ที่เดี๋ยวผมจะรวมเอาไว้ให้ในจุดพิจารณาแล้วกันครับ ทีนี้พอราคามันแค่ ห้าเก้าเก้า เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าแล้วคุณภาพเสียงของมันล่ะเป็นยังไงบ้างครับ คือถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนตั้งความคาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันเป็นหูฟังแบบเป็น killer ไหมที่แบบราคา ห้าเก้าเก้า ไปฟัดกับตัวละ หนึ่งพันเก้าสิบ ได้เลยนะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ มันคือหูฟัง ห้าเก้าเก้า ที่ให้คุณภาพเสียงแบบ ห้าเก้าเก้า เลยครับ character เสียงของเขาเนี่ยจะมีความหม่นหม่นนวลนวลทึบๆหน่อยนะครับ จะไม่ใช่แนวแบบใสโปร่งเคลียร์โล่งสบายอะไรแบบนั้นครับ ย่านที่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีตามสไตล์หูฟังราคานี้นะครับ ก็คือย่านเสียงกลางหรือว่าเสียงร้องนะครับ คือมันก็ไม่ได้แย่นะครับ คือฟังได้นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้แบบว่าแห้งลอยป๋องแปงเล็กๆ หรือว่าไม่ได้อ้วนท้วมฟังอุดอู้จนแบบไม่ชัดถ้อยชัดคำนะครับ คือฟังได้เลยนะครับ stage ก็ถือว่าชัดเยื้องหน้าเล็กน้อยลอยตัวเล็กน้อยก็ฟังง่ายดีนะครับ คือเป็นหูฟังที่เอาเป็นว่าถ้าใครที่เน้นในเรื่องเสียงร้องเป็นหลักกับราคานี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลครับ ต่อมาก็คือย่านเบสนะครับที่เอาจริงๆผมก็แอบเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับ มันมีให้ได้ยินนะ ผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับราคานี้ครับ ด้วยความที่ character ของเขาเนี่ยมันออกแบบทุ้มๆนวลๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันเหมือนกับมันได้อานิสงส์มานะครับพอมันทุ้มเนี่ยย่านเสียงต่างๆมันมีความเกาะตัวกัน ย่านเสียงต่ำมันก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ มันเลยแบบเฮ้ยมันแอบมีแรงปะทะที่เป็นหัวเสียงที่เป็น Impact ให้เราได้แบบตึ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 บในหูเหมือนกันนะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ย่านกระเดื่องเนี่ยมีความตึบตึบเหมือนกัน แต่โอเคไม่ต้องไปคาดหวังนะครับว่าแบบโหมันจะต้อง ใหญ่ ปริมาณเยอะ deep ลึกมีมิติอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าฟังได้ยังพอที่จะทำให้เราสนุกไปกับบทเพลงที่แบบตืดๆได้อยู่ครับ สุดท้ายนะครับก็คือพวกเสียงสูงพวกรายละเอียดเสียงต่างๆของพวกเอ่อ rhythm percussion อะไรพวกนี้นะครับถือว่าทำได้ดีนะกับเพลงที่ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะเพลงที่แบบเบาๆสบายๆนะครับความกรุ้งกริ้งความเป็นประกายของหัวเสียงเนี่ยยังคงมีความเป็นเม็ดๆให้ได้ยินครับไม่ได้แบบว่ามาเป็นก้อนๆมากองรวมกันครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอเพลงที่มันแบบเยอะๆจริงๆลายมันมาหนักๆจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่ากับราคานี้คงไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะทำได้ดีนะครับก็ตามราคาเลยครับ สรุปในเรื่องของเสียงนะครับหลายคนอาจจะฟังดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดูไม่ค่อยน่าซื้อมาฟังใช่ไหมครับจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือมันฟังได้ครับทุกคนกับ ห้าเก้าเก้า ราคานี้นะครับผมมั่นใจว่ามันสามารถที่จะ ก็สนุกไปกับเพลงได้ผมลองฟังเพลงที่มันตึ๊บๆก็โอเคนะเบสมันก็ ตึงตังดีนะครับ รวมถึงเสียงร้องเสียงอะไรมันก็ชัดเจนดีนะครับ คือมันเน้นการใช้งานที่แบบ user ทั่วไปอ่ะพ่อค้าแม่ค้าเตรียมของเตรียมลูกชิ้นไปปิ้งเย็นนี้ใช่ไหมครับ นั่งเสียบไม้อยู่เงี้ยก็เปิดเพลงฟังเพลินๆครับ มันไม่ใช่สายที่แบบว่าวันนี้จะต้องฟังออเคสตราบีโธเฟนสักหนึ่งบทเพลงก่อนที่จะออกไปทำงาน มันไม่ใช่ขนาดนั้น ดูราคามันด้วยนะครับ ดังนั้นกับราคานี้ฟังได้โอเคครับ ถึงแม้ว่าเขาจะราคาแค่ ห้าเก้าเก้า แต่ว่า เขาให้บลูทูธ ห้าจุดสาม ครับ เป็นเวอร์ชันใหม่เลย รวมถึงให้ game mode มาด้วย เออ เอาสิ แล้วผมก็แนะนำเลยนะครับว่าถ้าจะเล่นเกมจริงๆ ต้องเปิด game mode นะ ถ้าไม่เปิดนี่เล่นไม่ได้เลย คือเอาเป็นว่าตีไปว่า หนึ่ง วิเต็มๆ เอางี้ดีกว่าครับ แต่ว่า พอเปิดแล้วโอเคเลย พอเปิด game mode แล้ว delay ค่อนข้างน้อย โอเค ยังพอมีให้เห็นขึ้นไปฟัดกับหูฟังราคาพันต้นๆได้ อ่า ถ้าอันเนี้ยโอเค ถ้าด้านเนี้ยโอเค ถ้าด้านเสียงอาจจะยังไม่ได้ แต่ด้าน latency สู้กับหูฟังราคาพันต้นๆที่เปิด game mode แข่งกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่ามัน delay มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงครับ เห็นราคาเท่านี้นะครับ แต่ว่าเขามีแอปพลิเคชันให้ใช้งานร่วมกันด้วยนะครับ เออ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ชื่อแอปว่า iSuper Play นะครับ ภายในแอปก็จะบอกสถานะแบตของหูฟังทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับ อี คิว preset เพิ่มเติมได้อีกนะครับ และทีเด็ดเลยคือเราสามารถที่จะปรับ gesture ของหูฟังได้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ไม่ถนัดค่า default เดิมที่เขาให้มานะครับ ก็ปรับเองได้เลยครับ อันนี้ถือว่าโหดมากนะ หูฟังราคา สองถึงสามพัน บางตัวยังทำไม่ได้เลยครับ
โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการพูดผ่านตัว iSuper EvoBuds Clear นะครับ เป็นไงบ้างครับในเรื่องของคุณภาพไมค์ก็ ราคามัน ห้าเก้าเก้า นะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าในการคุยสนทนาจริงๆผมก็ไม่เคยโดนบ่นนะ แต่ว่าผมก็ลองถามดูนะครับ โดยการเปรียบเทียบกับตัวแบบพันกว่าบาท สองพัน เนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะมีความก้องก้องกว่า เนื้อเสียงจะดูไกลๆกว่าหน่อยครับ มันจะไม่ได้แบบมาเต็มเนื้อเสียงเหมือนตัวแพงๆครับ แต่ว่ากับราคา ห้าเก้าเก้า แล้วทำ อี เอ็น ซี ได้ด้วยนะเขาตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ลานจอดรถ ก็จะมีเสียงรถ บางคันก็จอดสตาร์ททิ้งไว้ มีเสียงถนนจาก แล้วตอนนี้ผมอยู่ห้างนะครับ มีเสียงก่อสร้างก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเงียบนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงพูดอาจจะไม่ได้แบบชัดเปรี้ย แต่ว่าคุยสนทนาได้ ผม confirm ครับ ผมไปคุยสนทนามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ ก็ไม่เคยโดนบ่นครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เทียบเท่าตัวแพงๆแต่ ห้าเก้าเก้า ได้ขนาดนี้โอเคมากๆแล้วครับ
สุดท้ายก็คือจุดพิจารณาที่ผมติดเอาไว้ในตอนแรกนะครับ หลักๆจะเป็นในเรื่องของตัว Touch Panel นะครับเวลาที่เราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวหน้าสัมผัสในการแตะสั่งงานเนี่ยมันจะหันหลบมุมเข้ามาเข้าหาหน้าเรานะครับแทนที่มันจะหันออกด้านนอกให้เราแตะง่ายๆใช่ไหมครับมันหันเข้าหาตัวเราทำให้เวลาที่จะสั่งงานเนี่ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันครับ คือมันทำให้ posture ของเราเนี่ยเวลาสั่งงานมันแอบไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะมีกดติดบ้างไม่ติดบ้างในบางครั้งนะครับ เพราะว่าเราต้องพยายามที่จะเอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไปในพื้นที่เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมก็คาดหวังนะว่า Product Gen ต่อไปจะทาง iSuper เนี่ยจะปรับปรุงตรงจุดนี้ให้ด้วยครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือตัว Touch Panel มันอยู่ด้านล่างของก้านนะครับทำให้เวลาที่เราจับหูฟังเพื่อที่จะขยับ มันจะเป็นการสั่งงานไปเลยนะครับ หรือแบบบางทีเพื่อนเดินมาใช่ไหมครับ เราอยากจะคุยกับเพื่อนเราหยิบหูฟังออก เพื่อให้คุยกับเพื่อนหันไปคุยกับเพื่อนนะครับ เราแตะมันค้างถูกไหมฮะ มันเปลี่ยนเพลงไปแล้ว กลับมาฟังนี่คือ กลับมาเนี่ย power off แล้วอะ เพราะว่าผมแตะนานเกินไปพอแตะนานค้างนานๆมันก็คือปิดเครื่องนะครับ นี่คือจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับ คือต้องหาจุดตำแหน่งดีๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งการสั่งงานมันอยู่ในจุดที่เราต้องจับ ฉะนั้นถ้าใครที่ใช้หูฟังตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ เวลาจับเนี่ยต้องเลี่ยง ถ้าไม่จับข้างบนแบบนี้ ก็ทำมือ นี่แหละครับ เป็นจุดที่ iSuper ต้องปรับปรุงครับ หูฟังตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ iSuper Sound Activ นะครับ มันเป็นหูฟังประเภท Air Conduction นะครับ คือเราไม่ต้องใส่เข้าไปในหูนะครับ แค่เกี่ยวไว้ มันใช้แรงสั่นสะเทือนนะครับ ส่งตรงเข้าไปยังคลอเคลียร์หรือว่าหูชั้นในนั่นแหละนะครับ เพื่อให้เราได้ยินเสียงครับ และพอมันเป็นแบบนั้นนะครับ มันแปลว่าหูของเราเนี่ยมันยังว่างเห็นไหมฮะ เราไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปในหู หูของเรายังสามารถจะรับเสียงรอบข้างได้เต็มที่ ดังนั้นการเดินบนถนน หมายถึงว่าเดินข้ามถนนนะครับ เดินบนฟุตบาทปั่นจักรยาน ขี่สกูตเตอร์ ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย มันยังคงให้ความปลอดภัยกับเรานะครับ เรายังสามารถจะได้ยินเสียงรถที่มาข้างหลังได้เต็มที่นะครับ หรือว่าใครที่เป็นสายแบบปฏิสัมพันธ์นะต้องแบบคุยกับคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ก็ยังสามารถจะใส่หูฟังตัวนี้ไปด้วยได้นะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ย ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมฮะ มันจะใส่นานแค่ไหนก็ได้ เพราะมันไม่เจ็บ มันไม่ปวด มันไม่ต้องยัดนะครับ แล้วน้ำหนักมันเบามาก ยี่สิบเจ็ด กรัม เบากว่าสมาร์ทวอทช์ใส่อันนี้นะครับ ใส่ได้เป็นชั่วโมง กี่ชั่วโมงยังได้เลย เอางี้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่สร้างภาระอะไรเลย บางทีผมใส่นานๆ ผมนั่งทำสคริปต์นั่งพิมพ์งานอย่างเงี้ยนะครับ ผมใส่แล้วก็เปิดเพลงฟังไปเนี่ย บางทีทำงานเสร็จแล้วแบบลืมอ่ะ เอามือมาจับขาแว่นปุ๊บ อ้าว หูฟังอยู่บนหัวเลยเนี่ย <laughs> คือมันเบามากจริงๆ ดังนั้นถ้าใครที่บอกว่ากำลังมองหาหูฟังที่แบบใส่สบายๆ เน้นใส่ยิงยาวๆ ตัวนี้เลยครับ หลายๆคนน่าจะสงสัยกันครับว่าหูฟังประเภทนี้มันให้คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ คือถ้าว่ากันตามตรงนะครับ มันยังคงสู้หูฟังแบบปกติในเรทราคาเดียวกัน ราคาไล่ๆกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆครับ ตัวนี้ถือว่าเสียงดีมากๆนะครับ นี่คือหูฟัง แปดเก้าเก้า แบบ Air Conduction ที่เสียงดีมาก ผมเคยรีวิวหูฟังประเภทนี้ไปรอบหนึ่งลองไปหาดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ ที่ราคา สี่พัน บาท ตัวนี้ราคา แปดเก้าเก้า ผมพูดแบบแบๆตรงๆนะตอนนี้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีกว่า ในราคา แปดเก้าเก้า ตัวนั้น สี่พัน อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้ผมท้าให้พิสูจน์เลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีกว่าจริงๆนะครับ แต่โอเค แค่ในแง่ของเรื่องเสียงนะ ถ้ามิติอื่นๆ ตัวนี้ก็คือสู้ไม่ได้เลย เพราะราคามันห่างกัน หก เท่าหรือเปล่า แปดเก้าเก้า กับ สี่พัน กว่านะครับ หกเจ็ด เท่านะครับ เสียงดีมากจริง คือด้วยความที่พอพื้นที่ของตัวหูฟังมันเยอะ เขาใส่ Dynamic Driver ขนาด สิบหกจุดสอง มิลนะครับ ใช่ปะเออ สิบหกจุดสอง มิลนะครับ มันเลยทำให้พลังเสียงของหูฟังตัวนี้ค่อนข้างที่จะทรงพลังใช้ได้เลยครับ ย่านที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็คือย่านเสียงต่ำนะ เพราะว่าเขาดันมีเบสให้เราได้ยินเฉยเลยนะครับ มีความแน่น มีความกระชับมากๆในระดับหนึ่งเลยครับ คือเราไม่ได้ยัดมันเข้าไปในหูแต่มันกลับมีความตึบตึบตืดตืดมีความแบบกระชับเก็บตัวเป็นลูกๆให้เราได้ยินเฉยเลยอ่ะ ผมแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะในตอนที่แบบได้ฟังครั้งแรกว่าแบบเฮ้ยเขาทำได้ไง แล้วด้วยกับราคานะ คือถ้าโอเคมันอยู่ในหูฟังแบบราคาแบบ สามสี่ พัน แล้วมันทำได้ผมก็คงไม่แปลกใจนะครับ นี่มันราคาต่ำพันบาทนะ เออนะครับ คือฟังสนุกครับ เป็นหูฟังที่สามารถที่จะใส่ฟังเพลงที่แบบว่าตืดตืด electronic dance แบบสนุกสนุกได้เลย อันนี้ผม confirm ครับ ย่านของเสียงร้องนะครับ stage เนี่ยมีความลอยตัวเยื้องหน้าเล็กน้อยนะครับ คือเขาจูนมาแบบนี้นะ มันทำให้เราฟังง่ายครับ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าหูเราเปิดโล่งใช่ไหมครับ เราพร้อมที่จะรับเสียงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเขาจูน stage มาให้มันไม่เยื้องหน้าออกมาเนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาที่เจอเสียงรอบข้างเยอะๆใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยพอเขาจูนให้มันเยื้องหน้าเนี่ยมันฟังง่ายนะครับ ต่อให้ยังมีเสียงคนเสียงนู่นเสียงนี่เนี่ยเราก็ยังฟังเพลงได้ชัดนะครับ ไม่ black ไม่จมนะ ยกเว้นแต่โอเค ถ้าแบบว่าไปไซต์งานก่อสร้างก็คงจะไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าในสภาวะแวดล้อมทั่วๆไป ผมบอกได้เลยว่าไม่จมไม่หายฟังเพลงสบายๆครับ ย่านเสียงสูงเป็นจุดที่ผมเซอร์ไพรส์พอสมควรแบบเฮ้ยมันเอาเรื่องใช้ได้นะ คือถ้าเป็นพวก Rhythm Percussion เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีความแหลม มีความกุ้งกริ้งให้ได้ยินหัวเสียงชัด ไม่ทู่ไม่มัวครับ โอเคครับ มันอาจจะไม่ได้แบบโหสว่างใสนวลเคลียร์อะไรขนาดนั้นแบบ หัวเสียงหางเสียงมันเนี้ยบมากจริง มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแบบจะไปเทียบกับ in-ear อะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าบอกว่านี่คือ Air Conduction คือมันทำได้ดีมากนะครับ คือถ้าว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ผมรู้สึกว่า SoundActiv เสียงดีกว่า EvoBuds Clear ด้วยซ้ำนะครับ คือต้องยอมรับจริงๆครับว่าตัวนี้นี่คือ iSuper แบบทำการบ้านมันดีมากๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอเพลงหนักๆลายโน้ตเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่ไหวนะครับ คือมันก็ต้องมีความเป็นก้อนๆมาแล้วนะครับ ฟุ้งๆเละๆแล้วนะครับ อันนี้คือปกติอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องไปคาดหวังระดับนั้น รวมถึงพวกเสียงสูงที่เป็น high note จริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าเริ่มมีอาการเสียดๆอ่ามีอาการแผดๆเผาๆให้เราได้ยินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่านี่คือ Air Conduction ในราคา แปดเก้าเก้า เสียงมันดีมากครับ
โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินตอนนี้นะครับเป็นการพูดผ่านตัว iSuper Sound Activ นะครับ เป็นไงบ้างครับกับคุณภาพเสียงไมโครโฟน ผมว่าก็โอเคนะ คือถึงแม้ว่าคือราคามันเท่านี้เราไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะดีเท่าตัวแบบ สองสามพันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าตลอดระยะเวลาในการใช้งานมาของผมนะครับ ก็ไม่เคยถูกบ่นนะ ถึงแม้ว่าโอเคเสียงมันอาจจะมีความไม่ได้แบบเต็มเนื้อเสียงมากมายนะ แต่ว่าก็คุยสนทนาได้ไม่เคยโดนบ่นเนาะ ก็โอเคแล้วนะครับ รวมถึงเขาบอกเขาทำ อี เอ็น ซี ได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้น้ำตก เอาไม่ใช่น้ำตกน้ำพุนะครับ แล้วก็อยู่ที่ห้าง มีเสียงของห้างด้วย แล้วก็มีการก่อสร้างเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ได้ยินไหมครับ ถ้าไม่ได้ยินก็แปลว่ามันตัดได้ ถ้าได้ยินเล็กน้อยมันก็แปลว่าตัดได้ แต่ก็ตัดไม่หมด แต่ก็ราคาเท่านี้ได้ขนาดนี้ผมว่าผมพอใจแล้วครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูวัสดุแล้วก็งานดีไซน์ของเขานิดนึงนะครับ รูปทรงของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาตามสไตล์หูฟัง Air Conduction ตามปกตินะครับ วัสดุจะเป็นพลาสติกสีดำด้านก็ดูสวยดีนะครับ ผมว่างานเขาก็แอบดูดีใช้ได้นะครับ ส่วนที่สัมผัสกับกระดูกขากรรไกรของเราเนี่ยจะเป็นยางซิลิโคนครับ แล้วก็จะมีพวกลำโพงที่ใช้นำเสียงอีกเล็กน้อยนะครับ ข้างละสองตำแหน่งนะครับ ที่ด้านขวาจะเป็นโมดูลสำหรับการสั่งงานนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มลดเสียงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่ด้านล่างพร้อมกับจุกยางกันน้ำนะครับ สายคล้องจะเป็นพลาสติกหุ้มด้วยซิลิโคนครับ ก็มีความยืดหยุ่นดีนะครับ ตัวหูฟังจะมีแม่เหล็กที่เอาไว้ดูดติดกันเวลาที่เราแบบเก็บใส่กระเป๋าอะไรแบบนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ และแน่นอนครับด้วยความที่เขาเป็นหูฟังที่เน้นการใช้งานแบบ outdoor อะไรแบบนี้นะครับ ยังไงซะการกันน้ำก็ต้องมีนะครับ เขากันน้ำตามมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ กันละอองน้ำฝนตกปรอยๆได้สบายๆครับ แต่ว่ายังใส่ว่ายน้ำไม่ไหวครับ ในส่วนของ gesture การสั่งงานนะครับ อย่าคิดว่าเป็นหูฟังแบบนี้แล้ว gesture มันจะน้อยนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่แพ้หูฟังทั่วไปนะครับ เล่นเพลงหยุดเพลงทำได้นะครับ รับสายวางสายทำได้ ตัดสายก็ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงทำได้ เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าได้ ถอยกลับไปเพลงก่อนหน้าได้ เลือก assistant ได้ ไม่มีอะไรที่แพ้หูฟังทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ยอดเยี่ยมมาก แต่ว่าอันไหนสั่งงานยังไงไปอ่านคู่มือกันเอาเองนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนคลิปจะเริ่มยาวแล้วนะครับ ผมขอไปแบบไวๆเลยแล้วกันครับ เราไปคุยในเรื่องของการเล่นเกมไหมเออ หูฟังแบบนี้เล่นเกมไง delay มากน้อยแค่ไหน เห็นราคา แปดเก้าเก้า คุณภาพเสียงดีขนาดนี้แล้ว ยังใจป้ำใส่บลูทูธ ห้าจุดสาม เช่นเดิมนะครับ เออ ไม่ได้แพ้ตัวน้องเลยนะ <laughs> นะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าเปิด game mode แล้ว เฮ้ย ผมบอกไปยังว่ามี game mode มี game mode นะ บ้าบอมาก หูฟังอะไร Air Conduction มี game mode เอาเป็นว่า iSuper เขาใส่มา แบบคุ้มจริงๆ คือราคานี้คือคุ้มมากนะครับ เมื่อเปิด game mode แล้วนะครับ อาการ delay น้อยมาก น้อยพอๆกับหูฟัง in-ear ในราคา สองพัน นิดๆอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ คือแบบผมเซอร์ไพรส์มาก ผมไม่คิด คือหูฟังแบบนี้ใครจะไปคิดว่าเขาจะมาเน้นในเรื่องของ latency การเล่นเกมใช่ไหมครับ ปรากฏว่าสู้กับหูฟังราคา สองพัน บวกๆ สบายๆ เดี๋ยวผมจำลองให้ดูเลยนะครับว่าเมื่อเปิด game mode แล้วอาการ delay มันน้อยแค่ไหนครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้แอปเดียวกันนะก็คือ iSuper Play นะครับผมมองว่า iSuper เนี่ยเขาใช้แอปตัวนี้เป็นศูนย์รวมเลยนะครับเหมือนกับเป็น hub กลางแล้วก็แบบใช้กับหูฟังทุกรุ่นของเขานะครับดังนั้นมันก็เหมือนกับที่ผมพาดูไปเมื่อสักครู่นะครับดังนั้นผมขอไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับว่าหูฟังแบบนี้เขายังให้เราสามารถที่จะ Custom Gesture ได้ด้วยบ้าบอมากแล้วปรับได้ละเอียดมากนะครับว่ากดหนึ่งครั้งที่ปุ่มนี้เอาอะไรสองครั้งเป็นไงสามครั้งจะเอาแบบไหนหรือกดค้างจะเอาอะไรอันนี้คือแบบโหดมากสุดยอดมากปรบมือให้เลยครับ นั่นนะครับในเมื่อเป็นการรีวิวตามสไตล์ช่อง Mind Imagine นะครับก็จะชมอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับก็ต้องมีจุดพิจารณาให้ทุกคนได้รู้ไว้เหมือนกันครับ เออหลักๆจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่นะครับแล้วพอเรามีเอ่อ activities การเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆนะครับเวลาที่เราแบบเดินขึ้นลงบันไดนะครับหรือว่ากระโดดหรือว่าแม้แต่วิ่งนะครับมันจะมีความโยกเยกกระโดกกระเดกอยู่เหมือนกันครับมันจะสะบัดขึ้นลงได้นะครับก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับเราได้เล็กน้อยนะครับรวมถึงเวลาที่เราเงยหน้านะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่างานดีไซน์ของเขาที่เราสวมใส่เนี่ย สายมันจะทิ้งลงไปข้างล่างถ้าเป็นบางรุ่นนะครับสายมันจะขนานกับพื้นแบบนี้เลย อ่ามันจะตั้งแบบนี้นะครับทีนี้พอเป็นรุ่นเนี้ยพอสายมันทิ้งลงข้างล่างแบบนี้แล้วนะครับทำให้เวลาที่เราแบบเงยหน้าแค่นิดเดียวเองมันติดคออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับทำให้มันแบบมันจะเรารู้สึกเหมือนมีอะไรมาติดที่ท้ายทอยอยู่ตลอดเวลามันจะงัดๆกันอยู่แบบนี้นะครับดังนั้นก็ ฝากทาง iSuper ดูตรงจุดนี้นิดนึงกับ Product Gen ต่อไปครับ
เวลาที่ผมรีวิวหูฟังประเภท Air Conduction ครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องคุยกันครับว่าใครที่เหมาะที่จะซื้อมาใช้งาน เพราะมันไม่ใช่หูฟังสำหรับทุกคนแน่นอนครับ อันดับแรกคือกลุ่มคนที่ยังต้องการ ambient sound ครับ เพราะว่าหูมันเปิดโล่งใช่ไหมครับ คนที่ขึ้น บี ที เอส ต้องการเสียงประกาศว่าถึงสถานีไหนแล้ว คนที่ปั่นจักรยานไปทำงานออกกำลังกาย คนที่ขี่สกูตเตอร์ที่เรายังต้องการเสียงรถรอบข้างเพื่อความปลอดภัย อันเนี้ยถือว่าเหมาะ หูฟังตัวเนี้ยเกิดมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนเหล่านั้นเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือกลุ่มคนที่แบบว่าอ่ะนั่งทำงานในออฟฟิศหรือไปยิมกับเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะแบบตัดขาดจากโลกภายนอกขนาดนั้น เราอยากที่จะคุยกับเพื่อนร่วมงานในขณะที่ฟังเพลงไปด้วย ออกกำลังกายไปกับเพื่อนๆ เมาส์มอยเรื่องนู้นเรื่องนี้กับเพื่อนๆ ในขณะที่ออกกำลังกายในขณะที่ฟังเพลงไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ผมไม่ได้บอกว่าหูฟังประเภทนี้เป็นหูฟังที่จะมาแทนที่หูฟังเดิมๆ ไม่ใช่นะ เป็นไปไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไม่ได้นะครับ มันคือหูฟังตลาดใหม่สำหรับกลุ่มทางเลือกใหม่ๆ เท่านั้นเองครับ
วันนี้คุยกันยาวมากๆนะครับสำหรับหูฟังทั้งสองรุ่นนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ EvoBuds Clear นะครับหูฟังโปร่งใสดีไซน์สวยราคา ห้าเก้าเก้า นะครับแล้วก็ Sound Activ นะครับหูฟังแบบ Air Conduction ที่ไม่ต้องใส่เข้าไปในหูนะครับเกี่ยวเอาไว้เก๋ๆสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับราคา แปดเก้าเก้า นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผมหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย